นะครับ มาดูการทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับผมจ่ายไฟ จากไฟเลี้ยงจาก ยู เอส บี นะฮะ ก็ที่หน้าจอก็จะแสดงผลเป็น ระยะที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้เป็นเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมลองเอามือบังตัวเซ็นเซอร์ดูนะครับ นี่นะครับมือบัง นะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับให้เรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นเลขสิบเลขสิบคือระยะสิบเซนติเมตรนะครับถ้าวัตถุเข้าใกล้เซ็นเซอร์สิบเซนติเมตร มันจะทำงานเตือนนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเพิ่มลด จากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เพิ่มนะครับ นะครับลด แล้วก็กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับสู่โหมดปกตินะครับโหมดทำงานปกติ เดี๋ยวผมลองเอามือบัง นะครับ นี่นะครับ รีเลย์นะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับเราสามารถต่อ สัญญาณจุดนี้นะครับไปควบคุมอุปกรณ์ข้างนอกได้นะฮะ การทำงานก็มีประมาณนี้นะครับ